สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาสาระน่ารู้มาฝากครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ มาจาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่าตอนแม่อายครับ เครื่องนี้ขึ้นอาการโค้ดศูนย์เก้า น่าจะเป็นล็อตของมันนะครับหรือว่าแหล่งผลิตเป็นคนละแหล่งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ้าเป็นรุ่นที่พวกผมเอามาขายนะครับมันจะใช้ ไอ จี บี ที หกสิบ ครับหกสิบ แอมป์ หกร้อยห้าสิบ โวลต์ แต่รุ่นนี้นะครับใช้ ไอ จี บี ที ห้าสิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ครับแต่เครื่องที่มีปัญหาครับ พวกนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ภาค driver ครับของฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับ ที่เขาแก้ไขวงจร รุ่นก่อนๆเขาจะทำเป็น R ที่จ่ายไฟเข้าทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ๆนะครับรุ่นนี้เขาใช้เป็นทรานซิสเตอร์ตัวเล็ก ใช้ตัวต้านทานตัวเล็กนะครับก็เลยทำให้มีปัญหาอันนี้ก็แก้ไข modify ให้เรียบร้อยนะครับ สาระน่ารู้วันนี้ก็คือ การตั้งค่าใช้งาน กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต และแบตเตอรี่ NMC นะครับตามที่หลายๆท่าน สอบถามเข้ามา เอาละ ตอนนี้นะครับผมใช้กับแบตเตอรี่ NMC สองร้อยห้าสิบ แอมป์ หลายคนนะครับ เอาแบตเตอรี่ NMC ไปประกอบ สิบสาม เซลล์ก็มีนะครับซึ่งต่ำกว่าปกติ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เอาตามมาตรฐานจะเป็นสิบ สิบสี่ เซลล์ครับ ก้อนหนึ่งก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ การตั้งค่าของผมนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ NMC หนึ่งร้อย แอมป์นะครับจะชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์ครับเมนูที่สองนะครับจะตั้งไว้ที่ สามสิบ แอมป์แบตเตอรี่สองร้อยตั้งไว้ที่ สี่สิบ แบตเตอรี่สามร้อยตั้งไว้ที่ ห้าสิบ แบตเตอรี่ของผมนะครับสองร้อยห้าสิบผมก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบ เท่านั้นครับไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็ต้องเต็มครับถ้าแผงดีไฟแผงเหลือยังไงก็เต็มครับไม่ต้องไปเร่งมัน ส่วนแรงดันชาร์จครับแบตเตอรี่ NMC สิบสี่ เซลล์ ผมจะตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับซึ่งมาตรฐานตั้งได้ไปจนถึง ห้าสิบแปดจุดแปด แต่ผมไม่ไปบังคับมันนะครับ เพราะว่าเคยตั้งไว้แล้วแบตเตอรี่มันบวมนะครับตั้งไว้เท่านี้ครับพอเหมาะเลย ห้าสิบเจ็ดจุดแปด เมนูยี่สิบหกนะครับเป็นแรงดันชาร์จ ส่วนเมนูยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นวนลอยครับเวลามีการชาร์จ แล้วแสงไม่มีแล้วนะครับแดดไม่มีแล้วนะครับมันก็จะลงมาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้เป็นพฤติกรรมของแบตเตอรี่ชนิด NMC นะครับเวลามีการชาร์จ แล้วแดดหมดนะครับแรงดันมันจะยังคงค้างอยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับจะไม่เหมือนกับแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต ครับ ส่วนต่ำตัด shutdown หรือว่า cut off นะครับอยู่เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ใน สเต็ปของผมนะครับตามมาตรฐานของผมจะตั้งไว้ที่ สี่สิบหก โวลต์นะครับ ก็คือถ้าไม่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วม มันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นสเต็ปที่สองนะ สเต็ปแรกมันใช้ไฟจากการไฟฟ้าก่อน สมมุติว่าแบตเตอรี่ต่ำจนถึงเมนู สิบสอง แล้วนะครับ มันจะบายพาสการไฟฟ้า เมื่อมันบายพาสการไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำแล้วไฟฟ้าดับอีกนะครับ มันก็ยังจะกลับมาใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ จนถึงเมนู ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ใช้แบตไปเรื่อยๆ จนกว่าไฟฟ้าจะมานะครับ ถ้าไฟฟ้าไม่มาแบตเตอรี่ต่ำจนถึง สี่สิบหก มันจะปิดเครื่องให้เราเลยครับ ที่ตั้งไว้ สี่สิบหก ก็เพราะว่า บี เอ็ม เอส หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งค่าได้ตั้งค่าไม่ได้นะครับ มันจะตัดอยู่ที่ สี่สิบสี่ โวลต์ครับ อันนี้เราจะเผื่อไว้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบหก ก็ให้มันตัดเลย ไม่ให้มันดึงต่ำจนเกินไปนะครับ ถ้าต่ำจนเกินไปก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่บวมเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มาพูดถึงการตั้งค่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ เมนู ยี่สิบหก นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ถ้า สิบห้า เซลล์ก็ต้องลดไปอีก สาม โวลต์ครับ นี่ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จะตั้งเมนู ยี่สิบหก ไว้ที่ ห้าสิบ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ จำไว้นะครับ จดไว้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าให้เป็น NMC ก่อนนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตครับ ถ้าเป็นโวลต์ลอยนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า สมมุติว่ามีการชาร์จนะครับ แล้วแบตเตอรี่เต็มครับ มันจะเต็มที่ ห้าสิบห้าจุดห้า เมื่อไฟแดดหมด มันจะลดลงมาทันทีครับ ห้าสิบสี่ โวลต์ ห้าสิบสี่จุดห้า ถึง ห้าสิบสี่ โวลต์นะครับ เท่าที่เคยใช้มาครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ประกอบหรือว่าแบตเตอรี่สำเร็จโรงงานนะครับ เป็นเหมือนกันหมดเลยครับสำหรับลิเธียมฟอสเฟต แรงดันตั้งแต่ ห้าสิบสี่ โวลต์จนถึง ห้าสิบ โวลต์ มันจะเป็นค่าแข็งของมันครับ มันจะนานหมดมากตามกระแสของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนการตั้งค่ากระแสชาร์จนะครับ ก็ตั้งเท่ากันครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์ก็ตั้งชาร์จที่ สามสิบ แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ให้ตั้งที่ สี่สิบ ครับ แบตเตอรี่ สามร้อย ให้ตั้งที่ ห้าสิบ ครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็นแบตเตอรี่ NMC ก่อนนะครับ ส่วนเมนูยี่สิบเก้านะครับ ตั้งไว้ที่ สี่สิบหก เท่ากันได้เลยนะครับ อ่ะมาสรุปกันนะครับ กับการตั้งค่ากระแสชาร์จ โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ เมนูที่สอง ใครใช้แบตเตอรี่หนึ่งร้อยให้ตั้งที่ให้ตั้งชาร์จที่ สามสิบ แอมป์ใครใช้แบตเตอรี่ สองร้อย ให้ตั้งที่ สี่สิบ แบตเตอรี่ สามร้อย ให้ตั้งที่ ห้าสิบ ส่วนแรงดันชาร์จครับสำหรับแบตเตอรี่ NMC เมนู ยี่สิบหก ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า เมนู ยี่สิบเจ็ด เป็นโวลต์ลอยครับ แบตเตอรี่ NMC ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ลิเธียมฟอสเฟตจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า cut off หรือว่าต่ำตัด shutdown ครับ เมนู ยี่สิบเก้า ตั้งไว้ที่ สี่สิบหก เท่ากันครับ อันนี้พูดถึงแบตเตอรี่ที่มาตรฐาน NMC สิบสี่ เซลล์ ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ครับ ถ้าใครใช้ต่ำกว่านี้ก็ไปลบเอาครับ อ่ะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ